สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพอกันนะครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็ได้ ต้มเปรตปลาไหลมากครับพี่น้องเอี่ยนตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องเนาะนะครับ ได้มาประมาณกิโลครึ่งครับพี่น้องเด้อตู้ตัวบักใหญ่สามตัวครับนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อนะ พูดนะครับ โอ้ยนะ เกือบเกือบท่อแขนครับพี่น้อง <laughs> นะครับตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับนะนะครับ โอ้ย น่าจะเป็นปลาไหลแม่ไข่แน่นอนพี่น้องเด้อผมว่านะ ตัวใหญ่แห้ง อุ้ยแม่นอีหลีครับแม่ไข่บ่ <laughs> นะครับมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ขอจัดเป็นเมนูแบบ ต้มเอียนปลาไหลเลยกันไอ้ต้มเปรตปลาไหลเลยกันพี่น้องเนาะ <laughs> ต้มเอี่ยนนั่นล่ะ เอาข้าวเหนียวก่อนห่อนเลยมื้อนี้ อืม แซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อนะครับแจ่วเฮาก็เฮ็ดแจ่วพริกดิบปลาร้าครับพี่น้องเด้อ แจ่วพริกดิบปลาร้านะครับปลาร้าตอนเนาะนะครับ ตำเฮาก็แล้วเอาแซ่บๆนำกันบัดนี้ อืม มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืมจำน้ำก่อนแล้ว อืมแซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> สดน้ำก่อน โอ้ยใส่ใบบักขามอ่อนนะครับเด้อ อืมสมไปรวยเลย นี่ใบใบกะเพรา นะครับ อืม แล้วหมั่งปลาไหลกันพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนื้อแน่นๆเลย ยอดซีนเป็นหมายอดปลาเป็นเอียนนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละเมนูสุดยอดแล้วนะครับ อืม เนื้อมัน มันนุ่มขนาด อ๋อตัวบักใหญ่นี่มัน <laughs> ตัวนี้ก่อน อืม อาจกินบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> เย็นต้องกินสิแหละ ได้ไม่เป็นตัวเนาะดูนะ อือ กระดูกมันหนา ยำคือบ่ โอ้ อืม ถ้าตัวใหญ่ ยำ กระดูกมันบ่ได้ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่หลาย แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ เมนูบ้านๆเฮาได้ครับ อืม สามตัว กิโลครึ่งครับพี่น้อง ใหญ่ปานใดอ่ะ อืม ว่าจะถ่ายตอนต้มเปรตให้ตอนต้มให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ว่าจะถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะอืม ตาย้าน <laughs> มันโหดอืม แจ่ว นี่แหละครับแซ่บ ไปซดน้ำเนาะ อืม ตัวใหญ่หนึ่ง เนื้อหลายขนาด ตัวใหญ่ส่ำแขนเลยพี่น้องเด้อตัวนี้ <laughs> ใหญ่เลย เนื้อเนี่ยหลายขนาด กินกับข้าวเหนียวคักขนาดพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวเดียวยังมันเบิดอยู่ มา ตัวที่สองมันนะอืม ตัวนี้น้อยกว่าอยู่แต่ว่าก็ก็ถือว่าใหญ่อยู่เนาะเนาะ ส่ำกัน นี่เลย อืมแซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง ปลาไหลเนี่ย เป็นเมนูที่แซ่บเลยครับเด้อ เป็นเมนูบ้านๆเฮาแต่ว่าแซ่บแซ่บเลยผมว่าเนื้อมันเปื่อยกระดูกมันที่ยำยากครับ มัน มันบ่คือตัวน้อยอืมช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้องนะครับ ครับ ปลาไหลมัน มันลงลีบ่ <laughs> ลงลีให้ใส่บางลั่นแหละผมพี่น้อง เห็นเพิ่นเอามาก็เลย ขอซื้อนำเพิ่นเลยน้ำมันลงไหลมีแม่ไข่มันนี่พี่น้องเนาะอืมเกลือแจ่วนะแจ่วพริกดิบนี่ อืม จัดเต็มเลยมาเนี่ยปะปลาไหล สามตัวโลครึ่งโอ้ย ไงฮะ กับแจ่ว พริกดิบแจ่วปลาแดกพริกดิบพี่น้อง อืม อ๋อ อืม เจอบักพริกเข้าไปพี่น้อง ลูกโดด โอ้เผ็ดขนาด อาดปลาไหลแม่ไข่พี่น้องเอ้ยเคยเห็นไข่มันบ่ครับ พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งไข่เด้อครับเด้อ <laughs> พูดอ่ะโอ้ยกำลังไข่พอดี จัดหนักจัดเต็มเลย ปลาไหลสามตัวแม่ไข่ อืม เคยยำ หัวมันครับหัวมันแข็งเลยพี่น้องเนาะ <laughs> ปลาไหลหัวมันโอ้ย ยำกระดูกบ่เข้าเลย อืม ตัวนี้ใหญ่แฮง อืมเบิดเลย ครับ อืม เอา เบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ คักอีหลี นั่ง ต้มเปรตปลาไหลนี่ สูตรใส่เท่าเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องบ่เอาเอาข้าวมันออกนะครับเนาะสูตรโบราณเขา เอาขี้เถ้าใส่ น้ำข้าวจงออก อืม แซ่บ แซ่บของแท้ครับ อืม อืมขอ สดน้ำ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะก็ได้ปลาไหลมาโลครึ่งนะครับพี่น้อง ก็สามตัวตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับก็ งวดก่อนก็เคยเอามากินอยู่นะครับแต่ว่าก็ใหญ่แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ ตัวนั้นได้มากิโลหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้กิโลครึ่งก็ตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับเนาะแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องต้มเปรตปลาไหลนะครับแล้วก็แจ่วพริกดิบปลาร้าตอนนะครับ แซ่บของแท้อีหลีเลย อ่ะจะได้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายนะครับ เด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะอ่ะจะได้ที่เก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้อง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ